ในวัดขุนสมุทรได้พักใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัว ออกไปยังภูมิลำเนา กลับห้องไปนอน พรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวทำงานสิ่งที่รักกันต่อดีกว่านะครับ โอ้โห บรรยากาศ สุดจัดนะครับ รถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับผมจอดอยู่ข้างนอก แต่มอเตอร์ไซค์สามารถขับผ่านมาได้เลยนะครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย คนมาทำบุญมาเที่ยวกันทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้วัดก็กำลังมุงหลังคาอยู่นะครับผม เป็นทางเดินระหว่าง จากเป็นพื้นแผ่นดินนะครับผม มายังตัว วัดนะครับผม ความยาวก็น่าจะมี 300-400 เมตรได้นะครับ นี่ฮะรถจอดอยู่ข้างนอกนะครับตรงนี้ ถ้ารถยนต์นะมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งเข้าไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อนะครับผม กลับไปยังภูมิลำเนากันเลยนะครับ จากนี้ไปยังภูมิลำเนาก็ประมาณ กี่โลเอ่ย ประมาณ 10 โลได้นะครับ บรรยากาศ ทางที่จะ เข้ามายัง วัดขุนสมุทรจีนนะครับผม เสา ไฟฟ้าเยอะมากนะครับผมมาตอนกลางคืนไม่ต้องห่วงว่า จะเปลี่ยวแน่นอนนะครับ เล่นติดเสาไฟทุกๆ5 เมตร 6 เมตรนะครับผม สองข้างฝั่งเลยนะ ที่สำคัญ บรรยากาศบอกเลย แจ่มนะครับ น่าอยู่มากนะครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:30แล้วนะครับ โอ้โหตรงนี้ น้ำขึ้นนะครับผมเจิงเลยตรงนี้ โอ้โหถนน อย่างสวย <laughs> เทศบาล เฮ้ยเราเลี้ยวไหนเนี่ย เราเลี้ยวนี้มา เราเลี้ยวนี้นะครับผมโอเค ถูกต้องนะครับถูกต้อง บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะ เที่ยววัดชมสักหน่อยนะผมที่อดีตเคยอยู่แถวนี้ ประมาณเกือบ5 ปีนะผม อยู่ในซอยนี้สุขสวัสดิ์74นะครับ ที่เคยอยู่เดี๋ยวแวะไปดูสักหน่อยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงภายในวัดนะผม หลังจากที่ไม่เคยมานาน นับ10 ปีนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับผม ภายในยังเป็นเหมือนเดิมไหม โอ้ไข่กล้วยนะครับผม บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับผมหลังจากแต่ก่อนกับปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนก็นั่งเวียนมานะผมทำงานอยู่ในกระจกไทยกระจกอาซาฮีนะฮะ โอ้โหรถเยอะมากนะครับผมแซงไม่ได้ ผู้สาว เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ฮะ ใกล้ถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะแวะไปดูสักหน่อยนะครับผมว่าห้องเก่าที่เคยอยู่ ไปดูสักหน่อยนะครับเป็นยังไง โอ้นี่ไงซอยนี้ ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้ นี่ไงซอยนี้ นะครับนี่ ซอยที่เคยอยู่นะผมตึกยังอยู่ไหมนี่ครับ อารมณ์อากาศเก่าๆบรรยากาศเก่าๆนะครับที่เคย เข้ามานะครับนี่ไงตึกที่เคยอยู่นะครับผมแต่ก่อนนี่เลย นะครับ นี่ตึกนี้นะครับ ตึกที่เคยอยู่ สมัยนู้นนะครับนานมาก โอเคเดี๋ยวไปวัดชมกันต่อนะครับ ครับ นานแล้วนะครับผมเนี่ยที่สร้าง ยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับผม ก็น่าจะมี10 กว่าปีได้นะครับ อุโบสถ แต่วัดก็พัฒนาไปอย่างยาวอย่างเยอะนะครับผมยาวเลยพัฒนาเนี่ย เดี๋ยวหาซื้อกับข้าวกันก่อนครับเดี๋ยวเข้าห้องกันนะครับ ในวัดชมนะครับวัดชมนิมิตร หาซื้อกับข้าวก่อนนะครับ